ทันนะ
แล้วนายไม่บอกเราอ่ะนายเฮ้ยทำไมพี่ไดตัวเล็กลงจริงอะไร
ครับถ้าเกิดไหน
เขากด C
เออ ไม่ได้โกรธนะ
เออไม่ได้กด
เอ้าไม่ได้กดอ่ะแต่มันตัวเล็กลงนั้นอ่ะ
เออคนคนตัวเล็กลงหมดเออพี่ได
ตัวยุบตัวยุบตัวยุบ
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เว็บสุดท้ายแล้วเว็บสุดท้ายแล้ว
ถ่ายถ่ายถ่าย
เฮ้ยทำไมมันเตี้ยลง
เออทำเตี้ยลงวะ
<laughs> เท่
เอ๊ะ
เฮ้ยกดอะไรอ่ะ
เท่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยแต่เท้าตบไม่โดนว่ะบางที
ไม่รู้แล้วมันก็วิ่งเร็วเหมือนกันไหมวิ่งเร็วไหม
วิ่งคนวิ่งเท่าเดิมนะ
เร็ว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 
เฮ้ยถ่ายรูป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 
อ้าวทำไมตัวได้เตี้ยลงอ่ะ
โจถ่ายรูปไปหน่อยด้วย
ยังไม่ทูตถึงความเตี้ยถ่ายรูปโชว์หน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ค่ะเด็กหล่อครับ
ยมทูตแห่งความเตี้ย
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายซ้ายด้วยซ้าย
เร็ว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  ประตูจะแตกแล้วเนี่ยมา
ผมไอ้นี่ไปแล้ว
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปกันอยู่แต่ละคน เหมือน
กดไงวะแล้วเวลาเรากดย่อที่ทุกทีกดไงอ่ะ
เนี่ยกดย่อกดเนี่ยเป็นเป็นเท่าที่
C ครับกด C ครับ
ผมกระโดดไม่ได้เนี่ย
โดดได้อยู่นะ พี่ไดโดดโดดไม่สูงเท่าผมเลยโดดใหม่ดิพี่ได โดดโดดเท่าผมนี่ว่ะ
ทำไมมันดูเตี้ยๆวะหน้าจอมันก็เตี้ยลงอ่ะ
ตัวมันยุบตัวมันยุบลงไปครับเปล่า
ฟันผีต้องฟันสูงขึ้นอ่ะ อู้แฟนเรามา
ถอยถอยถอย
<laughs> ถอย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  F ปานำนะ F ปานำ F ปาเลย
มาแล้ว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 
ผมปากันต่อละเอ้า
ไอ้เหี้ยวาร์ปได้ว่ะไอ้สัตว์แทงแล้วแทงแล้วแทงแล้วยิงไป สองตัวว่ะ
เอ้าสองตัวเหรอ
อืม
นอน เฮ้ยผมตัวเตี้ยแล้วมันตีผมไม่โดน
จริงเหรอ จริงดิขอความจริง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นี่
เฮ้ยอาจจะเป็นไปได้นะ
แม่
อาจจะตีไม่โดนก็ได้
ว่าไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยนี่ผมตัวเตี้ยลงขนาดไหนเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูด้วย
ครึ่งครึ่งตัวผมอ่ะเหมือนเหมือนย่อ
ครึ่งครึ่งตัว
ครึ่งเลยอะ
ย่อเหมือนย่ออ่ะพี่
แต่แต่มันเหมือนขาลงดินไปเหรอ
ใช่ขายุบลงไปในดิน
เออขาลงดินไป
อ๋อไม่ใช่ผมกดนั่งอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โลกสุดโลกสุด
อะไรวะเนี่ยสงสัย
บัก
ฆ่าผีมากอ่ะ
น่ารักน่ารัก
บัก
น่ารักน่ารัก
น่ารักผมอยากเป็น
น่ารักเลย
เฮ้ยงั้นงั้นมันก็เหลือครึ่งตัวแล้วมันก็ลอยอยู่บนพื้นเนี่ยดิ
ไม่ไม่ขาขาจมดินครับเอ้ยไม่
อืม ขาจมไปในดิน
มันจมดินอ่ะมันทิ่มลงดินอ่ะ
ครับ ไม่ขาไม่ที่จริงนะตัวเท่าเดิมตัวมีไข่ขานะแต่ตัวเตี้ย
ผมไม่มีขา อ๋อถ่ายดูให้ดูถ่ายให้ดูหน่อยเป็นไปได้ไงวะ
อืมอืมอืม
เอ้ยใครถ่ายเลยผมไม่
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เอ้ย
กดอะไรถ่ายนะ
เอฟ สิบสองครับ
เอ้ยมานี่
แล้วกระโดดยังไงครับกระโดด
เลื่อยมา
บางทีมันจะกระโดดไม่ได้ด้วยนะ
ขึ้นมาก่อนพี่โจขึ้นมาก่อนเต็มเลยเต็มเลยพี่โจขึ้นมาพี่โจพี่โจขึ้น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 เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
เลื่อยมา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  เฮ้ยช่วยด้ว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 ยครับ
ตัวกีดมาตัวกีดมา
มันเต็มเลยพี่มันเต็มเลยพี่อย่าเพิ่งล้มดิ พี่ไม่ต้องลงไปแล้วไม่ต้องลงไปมันเยอะมันเยอะข้างบนมันเยอะ
เฮ้ยผมฟันผีซอมบี้ไม่ถึงว่ะเตี้ยเกิน
<laughs> จังไง
เอ้า แต่แต่ตัวเล็กๆนี่ไม่ไม่ขนาดมือเพราะมันตรงหน้าจอพอดี
แม่งจี้ว่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง
อะไรวะเนี่ย
คือแม่งยากเลยนะ
โคตรเตี้ย
โอ้ยตียากจังเลย ทำไมเตี้ยลงได้ไงวะเนี่ย
มันบั๊กเหรอหรือยังไงไม่เข้าใจ
โคนันเนาะ
ไม่รู้นะ
เอาปะ
โคนันโคนัน
แล้วมันอยู่ดีมัน
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โจพี่ได้หันมา เอสิบสองใช่ไหม
อืม
ฮะ
อันนี้มานี่พี่ได้หันมา
มามามา ไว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 
มันเป็นโคนันไงโอ้โหคิดอะไรมากก็พี่โจเต็มเลยเต็ม
เร็ว
ถ่ายแล้วถ่ายถ่ายแล้วถ่าย
เลยเต็มเลย
มันมันเด้งขึ้นมาปุ๊บปิ๊บเหมือนเสียงถ่ายรูปยัง
อ่าเรียบร้อย ดูเอาละ
นี่เดี๋ยวเคลียร์ให้พวกเล็กๆเนี่ย
เชี่ยฮิวไม่โดน
อุ้ยจะตาย
โอ้ยเจ็บเจ็บเหมือนกัน
เออแล้วก็ผมไม่โดนกระสุน rocket เว้ยกระสุน rocket ศูนย์กว่าหัวเว้ย
เย็ด
<laughs> เท่เท่
โคตรจังไร
โคตรจังไร
<laughs> เฮ้ยแฟดพามาแฟดพามานี่นี่โอ้วิ่งโคตรเร็วเลยตัวเล็ก
เท้าเฟดเท้าเฟดเท้าเฟดเท้า
ตัวเล็ก เอาไงเดี๋ยวผมปาก่อนนะ
ปาเปิดปาเปิดไป
ปาละ
โอ้สองตัวสองตัวสองตัว
เหี้ยโกรธแล้วว่ะ พี่ปาหน่อยดิ
ปาแล้วปาแล้ว
กระสุนหมดกระสุนหมดแทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
เหลืออีกตัวหนึ่ง อือหือ
เรียบร้อย
เคลียร์
ขอดาวกระจายขอดาวหน่อย
หลังมาหลังมาหลังมา
อืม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 
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไปยิงยิงยิงหน้าไปยิงหลังให้ กระสุนเยอะอยู่กระสุนเยอะอยู่
ผมยังไม่ได้โหลดเอาอ่ะ อุ้ยไฟเผา
เออเลยมาครับด้านหลัง
ไฟแม่งเต็มเลยว่ะ
นี่เดี๋ยวดูตัวเล็กโอ้โหตัวเล็กสู้กับเฮ้ยมันมันมันฟันผมไม่ได้ เจ๋งว่ะ
เออเฮียแม่งโหดอ่าเก่งเลยครับเก่งเก่งที่สุดในเกมแล้ว
เออมันจะฟันผมเอาดิ เอามา
<laughs> มาดิมาดิฟันเอ้ยมันมันเป็นรูปยังไงวะเนี่ย
นี่ใช่
ตัวตัวคุณเหลือครึ่งตัวเออมันเหลือ
เป็นคนเล็กหันหันหน้าขึ้นเหรอ
เกลียดมา
ครึ่งตัว
มันเล็กอ่ะเตี้ยแบบแบบแบบเตี้ยเลยอ่ะได
นี่ดิ
<laughs> เฮ้ยน่ารักว่ะ
เออน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงรูปก่อน
น่าเก็บไปเลี้ยงน่าเก็บไปเลี้ยง
ยังมีเวลาลงรูปนะ
อืม
นี่ไม่จบนี้ดิ ไอ้ไข่บ้าจะลงตอนนี้หรอ
เฮ้ยเจ๋ง
น่ารักเก็บไปเลี้ยง
นี่เก็บไปเลี้ยงได้ไหม
เฮ้ยมัน
ไอ้เฮียมึงโหดจังวะ
อยากได้ไว้สักอัน
เฮ้ยเฮ้ยเหลืออีกหกสิบตัวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอย่าเพิ่งซ่าครับ
เราอย่าซ่าเราอย่าซ่าเราต้องไปถึงดิเราต้องไปถึงฝัน
ทำไมคุณโจ
เอาดิพี่ได้ยินนิ่งๆดิ
อุ้ยไฟไหม้หน้า
ก็
เดี๋ยว
เฮ้ยมันมันฟันพอดีกับตัวเล็กกระโดดมากอะเวลามันกระโดดขึ้นมาใช่ไหมผมก็ฟันกดมันก็เฉยๆอะไม่ต้องเล็งอะ
ว่า
อืมคุณเจ๋งเกินไปแล้ว
เออ ชิลดีว่ะ
เออก็หาหาวิธีทำแล้วก็ทำ
ชิล
เออก็
บ่อยๆ
แสดงว่าไดก้าวผ่าน คำว่าเตี้ย
สุดยอด
<laughs>
เอาผักปาร์ตี้อะไรวะ ไอ้ใช่ผมคิวคุณแจ็ค
ก็ผ่านคำว่าสูงดิ
เออ เออผมอยู่คุณติดเหล็กอะครับ
เดี๋ยวเราต้องเราต้องถ่ายหน้าจอของเราบ้าง มุมมองของคนเป็นความมุมมองของคนเตี้ยเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
อืม
ใช่ใช่
record เลย record ไว้ record ไว้
เดี๋ยวเราอยู่นิ่งๆกันดิ
อยู่นิ่ง นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
แฟดพาวมาแฟดพาวมาด้านหลังแฟดพาวมาด้านหลัง
มุมมองคนเตี้ยเป็นอย่างนี้นี่เอง
พี่โจเลยเข้ามาพี่โจเข้ามาแฟดพาวมาด้านหลัง
แป๊บแป๊บแป๊บอยู่นิ่งๆกัน
ถอยเลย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 
เอ้ยไม่ไม่ก็ไม่ก็ถ่ายผมคู่กับคุณเจสเตอร์นี่แหละ
อุ้ยโหกระเด้งแป๊บนึงแป๊บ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 
ค่อยว่ากัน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 
เดี๋ยวค่อยว่ากันก่อน
ปลานำร่องแล้ว
เฮ้ยแม่งทะลุมาเลยว่ะแม่งโหดโอ้
เอ้ากำ
เราเสียบุคลากรไร้ค่าไปแล้วหนึ่ง
อ้าวอะไรวะ ไอ้เหี้ยบอ
อือ
เออ
เอ้าโอ้โหความเตี้ยไม่ได้เป็นประโยชน์นะครับ
หือ <laughs> อืออือหือ
อดถ่ายถ่ายไม่ทัน
Fail ครับ fail fail กดถ่ายไว้
เราเสียบุคลากรไร้ค่าหมดแล้ว
ถ่ายไม่ทันครับความเตี้ยของผมถ่ายไม่ทัน
โอ้โห สองตัวด้วย
ขอ
เออ
มุมมองของคนเตี้ยถ่ายไม่ทันนะครับ
โอเค
แม่เสียดาย
แหม
F